ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ กับช่องแหม่มตั้ม Family ค่ะ เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะ ช่วงนี้อยู่บ้านกันนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพผิวหน้าผิวกายด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยมันก็มีการระบาดของ โควิดเนาะโควิด -19 นะคะ เพื่อนๆต้องดูแลสุขภาพด้วย ถ้าเป็นไปได้อย่าออกไปไหนนะคะ นอนดูคลิปวิดีโอของแหม่มอยู่บ้านจะดีที่สุดเลยนะคะ วันนี้มีเพื่อนๆถามมากันเยอะมากเลยว่าแหม่มใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ใช้ดูแลผิวหน้าผิวกายนะคะ หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการล้างหน้า การบำรุงอะไรอย่างนี้นะคะแหม่มก็เลย จัดมาให้เพื่อนๆชมกันอย่างจุใจเลยนะคะ คลิปวิดีโอในการดูแลผิวหน้าผิวกายของแหม่มเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 5 EP นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมให้ครบด้วยนะคะ วันนี้ก็เสนอ EP ที่ 1 ค่ะ ก็คือการดูแลการล้างหน้าหลังจากที่เราแต่งหน้าจัดๆมาทั้งวันนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าหลังจากที่แหม่มแต่งหน้าจัดๆมาทั้งวันเนี่ยก็คือ เดี๋ยวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม การดูแลสุขภาพผิวหน้าด้วยการล้างหน้าของแหม่มเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2เวลาก็คือเช้ากับเย็นนะคะ เดี๋ยวแหม่มเริ่มที่เวลาเย็นก่อนละกันนะคะ ว่าแหม่มใช้อะไรบ้างนะคะ เวลาเย็นหลังจากที่เราแต่งหน้า แต่ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย คือเราอาจจะใช้วิธีการ ทำความสะอาดผิวหน้าในเวลาเช้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ในเวลาเย็นหลังจากที่เราแต่งหน้ามาเนาะอันดับแรกที่แหม่มจะใช้เลยก็คือ นี่ แหม่มจะใช้ไอ้เจ้า baby oil นะคะ กับสำลีชโลมหน้าแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางให้หมดก่อนนะคะ ก็แบบว่ามันออกหมดจดนะคะ ถ้าทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้เนี่ยจะรู้ว่ามันจะ ล้างพวกเครื่องสำอางของเราเนี่ยออกได้หมดจดแม้กระทั่งลิปสติกที่แบบติดทนนานนะคะ เจ้า baby oil เนี่ยก็สามารถล้างออกได้นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะพอเช็ดหน้าด้วย baby oil แล้วเนี่ยก็อันดับต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสดูคลิปวิดีโอของแหม่มนะคะ แหม่มก็จะใช้สบู่เบนเนตนะคะ สบู่เบนเนต แหม่มจะใช้เป็นสีส้มนะคะ กับน้ำเกลือนะคะ ก็วิธีการเนี่ยก็สามารถดูได้ในช่องแหม่มตั้ม Family ได้เลยนะคะ ว่าแหม่มใช้สบู่กับน้ำเกลือมาทำอะไรนะคะ มาทำยังไงเพื่อล้างผิวหน้านะคะแหม่มจะใช้สบู่กับน้ำเกลือเนี่ยล้างหน้าในขั้นตอนที่2นะคะ ของการดูแลล้างหน้านะคะ ในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ขั้นตอนที่2แล้วก็ มาที่ขั้นตอนที่3นะคะ ช่วงเย็นมันจะเยอะนิดนึงเนาะ พอเราล้างด้วยสบู่เบนเนตแล้วก็น้ำเกลือแล้วเนี่ย ก็ขั้นตอนต่อไปของแหม่มก็คือจะเป็น ใช้โฟมล้างหน้า อันนี้แหม่มใช้โฟมล้างหน้าของเป็นของ กิฟฟารีนนะคะ เป็นfacial foam นะคะ เป็น snail oil นะคะ ก็แบบว่าถ้ามันมีส่วนผสมของที่มันเป็นพวก oil อะแบบว่ามันจะถนอมผิวหน้าทำให้ผิวหน้าไม่แห้งตึง เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าใช้อันนี้มันจะทำให้เป็นสิวหรือเปล่า อันนี้แหม่มใช้หลายขวดแล้วนะคะ พอดีอันนี้หมดพอดีแหม่มก็เลยเอามาเปิดขวดใหม่ให้ดูนะ ก็ข้างในเขาก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ใช้ได้นานมากนะคะตอนที่แหม่มซื้อเนี่ยแหม่มซื้อจากตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อกันมาใช้ได้ขวดหนึ่งใช้ได้นานมากเลยนะแหม่มจะใช้ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราใช้สบู่เบนเนตผสมเกลือน้ำเกลือแล้วนะคะแหม่มจะใช้ตัวนี้ต่อนะคะ ก็ล้างหน้าได้หมดจดนะคะ ไม่ก่อให้เกิด สิ่งตกค้างแล้วก็สิวอุดตันด้วยค่ะ แล้วก็พอล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือถามว่าแหม่มล้างหน้าด้วยน้ำอะไร คือปกติแล้วเนี่ยแหม่มจะเป็นคนไม่ใช้น้ำอุ่นนะคะแหม่มจะใช้น้ำธรรมดาจากก๊อกล้างหน้าเลยนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายของการที่แหม่มจะดูแลผิวหน้าก่อนที่แหม่มจะก่อนในช่วงเย็นนะคะ ก็คือแหม่มจะใช้เป็น ผลิตภัณฑ์เป็นโทนเนอร์นะคะ เป็น Acne Oil คือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิวนะคะ คืออันเนี้ย แหม่มใช้ตั้งแต่ตอนที่แหม่มเป็นสิวเยอะๆเลยนะคะ ก็ใช้มาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ เป็นโทนเนอร์นะคะของ Eucerin นะคะ ก็แหม่มจะใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายใช้เช็ดหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะบำรุงก่อนนอนนะคะ ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมด กี่ขั้นตอน4ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะก็จะเป็นเช็ดหน้าด้วย baby oil นะคะขจัดเครื่องสำอางก่อนเนาะขั้นตอนที่2นะคะก็จะเป็นใช้สบู่เบนเนตผสมน้ำเกลือล้างหน้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็จะใช้เป็นโฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่4ก็จะใช้เป็นโทนเนอร์นะคะ ก็ ขั้นตอน4ขั้นตอนในการล้างหน้าตอนเย็นของแหม่มก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าวันไหนที่แหม่มไม่ได้แต่งหน้าแล้ว ก็เป็นการล้างหน้าช่วงตอนเช้าเนี่ยนะคะแหม่มจะใช้แค่ ตัวเจ้าสบู่เบนเนตกับน้ำเกลือนะคะ สบู่กับเบนเนตที่ผสมกับน้ำเกลือแค่นั้นนะคะ จบเลยขั้นตอนเดียวนะคะ เพราะว่าหน้าเราไม่ได้ไปเผชิญอะไรมา ไม่ได้โดนเครื่องสำอางกลางคืนเนาะช่วงกลางคืนเราไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะแยะแบบจะใช้แค่สบู่เบนเนตผสมน้ำเกลือใช้ล้างหน้านะคะ ขั้นตอนเดียวจบเลยนะคะ ก็จะได้สะดวกตอนเช้าด้วย แล้วก็ มันจะรวดเร็วเพราะว่าตอนเช้าเราต้องรีบเนาะรีบไปทำงานหรือว่ารีบทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ สำหรับขั้นตอนการดูแลผิวหน้าด้วยการล้างหน้าของแหม่มนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะคะ ก็ วัตถุดิบแต่ละอย่างอ่ะบางอย่างมันก็อาจจะแบบเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันมีราคาสูงนิดนึงแต่ว่าก็มันใช้ดีแล้วก็มันใช้ได้นานนะคะสำหรับวิธีการซื้อนะคะเพื่อนๆก็ช่วงนี้มันจะเราไม่สามารถไปช้อปปิ้งที่ market หรือว่าห้างสรรพสินค้าได้ช่วงนี้นะคะถ้าเป็นแบบนั้นก็จะสั่งช้อปปิ้งออนไลน์ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ สะดวกในการจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งออนไลน์นะคะแหม่มก็แนะนำว่ามันสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกว่าที่เราจะออกไปซื้อเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการการบำรุงการดูแลผิวหน้าด้วยการล้างหน้าของแหม่มนะคะก็สามารถเอาสูตรของแหม่มไปทดลองทำดูกันได้เลยนะคะรับรองดีชัวร์เลยนะคะใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง MAMTUM Family ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะจะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีกค่ะอย่าลืมชมวิธีการดูแลผิวหน้าของแหม่ม EP ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ